สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS Podcast อาจารย์ธรรมศาสตร์เผยถูกศรีสุวรรณร้องไปเรื่อย ยิ่งกว่าถูกชกหน้า โดนตัดโอกาส กระทืบอาชีพ ชี้เป็นความรุนแรงที่มองไม่เห็น แต่บ่อยครั้งมันฆ่าคนทั้งเป็น วันที่ 19 ตุลาคม 2565 นายอัศรัม ธรรมบุษดี อาจารย์ประจำวิทยาลัยสหวิทยาการ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้โพสต์ข้อเขียนผ่าน Facebook ถึงกรณีที่นายศรีสุวรรณ จรรยา เลขาธิการสมาคม องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ถูกนายวีรวิทย์ รุ่งเรืองสิริผล อายุ 62 ปี กลุ่มศักดินาเสื้อแดงต่อต้านเผด็จการ ได้บุกเข้าชกหน้าระหว่างที่เดินทางไปร้อง โน้ตอุดมแต้พานิช โดยมีรายละเอียดดังนี้ ในฐานะคนเคยโดนศรีสุวรรณไล่ฟ้องเรื่อยเปื่อย จนส่งผลกระทบต่อชีวิตและอาชีพ ไม่มีใครติดตามว่าหลังจากศรีสุวรรณยื่นฟ้อง เรื่องนี้เป็นเท็จเป็นจริงอย่างไร คนที่ไม่ได้ติดตามหลายคนก็ไม่รู้ เพราะมีแต่ข่าวนี้ลง ผมถูกแหล่งทุนปฏิเสธ มีการยกเลิกการบรรยายพิเศษ และอื่นๆ คนในครอบครัวเกิดความกังวลต้องคอยรับโทรศัพท์ จากการฟ้องร้องเรื่อยเปื่อย ที่เลือกคดีโทษสูงแบบไร้มูลเพื่อให้เป็นข่าว ฟ้องคนไปทั่ว ผมพูดตรงๆว่าสิ่งที่ศรีสุวรรณทำกับผมและหลายคน รุนแรงกว่าการต่อยหน้ามาก เป็นความรุนแรงที่มองไม่เห็น แต่บ่อยครั้งมันฆ่าคนทั้งเป็น เหมือนวิทยุยานเกาะช่วง 6 ตุลา เหมือนความเห็นทางการเมืองของโทมยันตี และฝ่ายขวาอีกหลายคน พวกนี้ก็อาจไม่เคยฆ่ามดสักตัว แต่ความเห็นของพวกเขาก็นำไปสู่ความเกลียดชังมากมาย ผมโกรธและเกลียดเขามาก ทั้งๆที่เราไม่เคยรู้จักอะไรกัน หน้าที่การงานไม่เกี่ยวกัน และผมก็ไม่ได้เป็นผู้มีอำนาจทางการเมืองอะไร แต่ก็ยังอุตส่าห์ผูกกรรมต่อกัน ช่วงต้นปีผมได้ยินข่าวเขาจึงตัดสินใจให้อภัยเขา เห็นแก่ว่าเขามีลูกเพิ่งเกิด และวันหนึ่งเขาจะเข้าใจว่าเรื่องสังคมที่เท่าเทียมและรัฐสวัสดิการที่ผมเรียกร้องสำคัญอย่างไร ที่คนจะมีชีวิตอย่างเท่าเทียมกัน ทั้งนี้ผมตระหนักดีว่าการกล่าวว่าให้อภัยเขา ผมพูดด้วยอภิสิทธิ์บางอย่าง เพราะผมมีปากกา มีไมค์ มีพื้นที่สามารถขยายความเห็นของผมเพื่อโต้แย้ง และทำให้เขาเป็นตัวตลกต่อไปได้ เครื่องมือแต่ละคนไม่เท่ากัน ภาวะการถูกกดขี่ของคนไม่เท่ากัน ผมเอาศีลธรรมที่ตัวเองเชื่อยึดถือไปบอกว่า ให้แต่ละคนยักไหล่กับศรีสุวรรณก็ไม่ได้เช่นกัน เรื่องนี้จึงตามแต่ละคนจะสะดวก จะถอดบทเรียนหรือปฏิรูปนิยามของคำว่าสันติวิธีก็ทำไปพร้อมกันได้ จะเน้นความถูกต้องทางการเมือง ก็ให้พูดถึงความรุนแรงประเภทที่เรามองไม่เห็นด้วย ทำไปได้พร้อมกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป สวัสดีครับ